จะเล่นน้ำกับเขาเปล่าฮะ จะไปเล่นน้ำกับเขาเปล่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหมดแล้วนะ เขาไปกันหมดแล้วนะ เหนือ เขาไปกันหมดแล้วเออ ไปเล่นน้ำไปร้องให้ทำไม หืม อืมอืมอืม
ดูค่ะ
เฮ้ แล้ว
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พี่แต่งตัวให้นั่งก่อน ไปว่ายน้ำกันแล้วพี่ก็ไปแล้วเดี๋ยวหนูเดินช้าน่ะหนูเดินสำรวจไปทั่วนู่นนี่ทั่วเลย นี่ข้างนี้ โอ้ชุดเท่เลยนี่นี่ นี่นี่ข้างนี้ โอเคโอเคโอเค ไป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 ยืน กำลังยืนดิยืนดิทำไมไม่เขาเอาดิ
เอากล้องวิดีโอมาด้วยคุณผิว อ่า รอเลยมาเลยมามามา ใจใจ
ไปหาพ่อก่อนนะเดี๋ยวพี่แต่งตัวก่อนไป
ใจใจ อ่า อ่า จ้ะ ผิดทางแล้วอยู่นี่ เหนือทางนี้ลูกนี่ นี่ ทางนี้เออใช่ ทางนี้ อ่ามามามา อ่านี่นี่
ป๊าป๊ามานะป๊าป๊ามาแล้วเฮ้ยน้องเหนือก็มาน่ะ
เออ
ป๊าป๊ามาป๊าป๊ามาน่ะหันปล่อยปล่อยแขนปล่อยแขนแล้วจะได้เห็นป๊าป๊าเห็นไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อืม
ว้ายใครวะน่ะใครวะน่ะ
ลุย
ใครวะน่ะใครวะน่ะ
เออ
โอ้ย ระวังระวังพี่ทูนเดี๋ยวเดินลงมา
อืม
อาจารย์จ้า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  เห็นไหมเห็นไหมป๊าป๊าหนูมาลูกฮะ เห็นไหมป๊าป๊าตีขาให้ป๊าป๊าตีขาโชว์ป๊าป๊าปล่อยแขนข้างหนึ่งไม่ปล่อยแขนปล่อยแขนข้างหนึ่งปล่อยแขนข้างหนึ่งอากอดอยู่อากอดอยู่ โชว์ป๊าป๊าโชว์ป๊าป๊าเออเออตีขาได้ด้วยตีขาได้ด้วยนอนฟั่มนอนฟั่มโชว์ป๊าป๊า นอนฟั่มโชว์ป๊าป๊าเร็ว เอาแขนออกแขนข้างนี้ออกก่อนเอาแขนข้างนี้ออกก่อน
อ่า
อ่ะตีขาตีขาโชว์ป๊าป๊าเร็ว
อ่า
โชว์ป๊าป๊าเร็วโชว์ป๊าป๊า ตีขาตีขา
เออเก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวก็ไปเล่นกัน น้ำอุ่นก็ทำความสะอาดอยู่ ลากแพมานี่ลากแพมานี่
เหนือมานั่งนี่เลย
ยืนยืนโชว์ป๊าป๊ายืนโชว์ป๊าป๊ายืนได้ ยืนได้เห็นไหมยืนได้ยืนได้ยืนนี้ ยืนได้ปะยืนได้เห็นไหม เห็นไหมเก่งเก่งเก่ง
ไปได้แล้ว
ยืนเห็นไหมป๊าป๊าหนูทำได้แล้ว
น้องเหนือมายืนตรงนี้มา
เออ
มามามาน้องเหนือมาไหม
ยังยังไม่พร้อม
ลากไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระวังล้ม
น้องเหนือมานี่มาเร็ว
มามามาหาอาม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 า มา
เฮ้ยพี่พี่เขามาแล้วอ่ะ น้องภูมิ
อย่าอย่าน้องภูมิอย่าขึ้นลงมา
ขึ้นแล้วหนาวไหมหนาวไหม
ลงมาลงมาหาอานี่ลงมาหาอานี่มาเร็ว
เออขึ้นแล้วหนาวก็ลงมา หนาวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำอุ่นเร็วๆ
ขึ้นแล้วมันหนาวถ้าลงแล้วมันจะไม่หนาวเร็ว
นั่งลงนั่งลงลูก
ก็ลงน้ำมันจะได้ไม่หนาวเร็ว
สงสัยเย็นสงสัยเย็น อยากเล่นแพอยากอยู่บนแพ
อ่ะไปขึ้นแพกัน
เอาขึ้นไป
อะไรเอามาใกล้ๆ เอาขึ้นเลย ประจำที่ ขึ้น แล้วคุณกระปุกสีดำไว้ไหนวะ
อยู่นี่
อะไร ขึ้น
เอาน้องภูมิขึ้นไป ขึ้นไปยืน
มาพ่อเข็น
เอาไปนั่งข้างๆน้องเร็วๆ
เอาเร็วเร็วพี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยนทำไมไม่ขึ้นค่ะ ไปแก้ได้ไหม พี่บอย
หันหน้าไปให้ป๊าป๊าเขาเห็นหน่อยเร็ว
ไหนหันหน้าไป ไปแล้วนะแมน
โอ๊ยทำไมปากหนูมอมอย่างนั้นน่ะ
บายพ่อมา
โอ๊ย
บายบาย
มาแล้วมาแล้วพี่ผิวมาแล้ว
พี่พิวหนังแข็งจังคุณดูอ่ะ
อาแม่มาแล้ว อาแม่หนูยังอ่ะ อาแม่
นี่พี่ผิวพี่ผิวเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
มีแต่มด
ยาวทำไม
มีแต่มดใต้
มุดมาเลยมุด